ฐานนี้อ่าชื่อฐานอะไรครับ ฐานอะไรครับ ใครตอบได้บ้าง ฐานอะไรลูก ใฝ่หาความรู้นะครับอ่าถ้าเราต้องการใฝ่หาความรู้ไวๆไวๆอย่าช้าความรู้ไม่รอเรานะความรู้ไม่รอเรานะ ไม่รู้รอเรา โอเคยังโอเคยังพร้อมยังพร้อมยังยกมือ อ่าพร้อมแล้วยกมือโอเคอ่าตาม ตามผู้จัดการมาผู้จัดการชื่อผู้จัดการนักกิจตัดปิงนะครับตามมาตามมาตามมานี้เวลามีน้อยลูกเวลามีน้อยอ่า เวลามีน้อยใครตักตวงได้สิบนาทีนั้นถือว่าสุดยอดนะครับ อ่าฐานนี้นะครับฐานชื่อฐานอะไรนะ ดัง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  อ๋อไปหาความรู้โอเค นี่อ่านว่าอะไร อาชีพใช่ไหมลูก ตอนนี้เราอยู่มอะไรละมสองเรียนอะไร เรียนเกี่ยวกับอาชีพใช่ไหม ยังอ่ายัง แล้วแล้วใครอยากมีอาชีพเป็นอะไรบ้าง รู้หรือยัง กำหนดดวงชะตาตัวเองหรือยัง ยังดังนั้นแล้ววันนี้ผู้การนะครับจะมานำเสนออาชีพ เป็นอีกอาชีพหนึ่ง ที่เป็นอาชีพเจ้านายตัวเอง นะครับเป็นเจ้านายตัวเองหรือเราจะเป็นอาชีพ อื่นก็ได้แล้วแต่เรา แต่สิ่งหนึ่งสำคัญที่สุดคืออะไร ใจต้องรักนะใจต้องรักถ้าใจไม่รักแล้วทำไม่ได้นาน เดี๋ยวเกิดแรงเสียดทานนิดหน่อยเราก็จะไม่ทำละ นะครับอ่า นี่รูปคนนะมองให้ออกให้ไปเป็นรูปคนให้ได้นะเออข้างหลังเห็นไหมลูกนะเห็นไหมลูกนะ ไม่เห็นต้อง ต้องใช้ความสามารถพิเศษนะอย่ารอให้โอกาสมาหาเรานะลูกนะเราต้องแย่งชิงโอกาสนะลูกนะ ปัจจุบันนี้เป็นยุคที่ต้องแย่งชิงโอกาสนะลูกนะถ้าหนูมัวหลบหลบซ่อนๆหนูจะไม่ได้รับความรู้เลยนะครับนะเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะลูกเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ปัจจุบันนี้อยู่กับ ปัจจุบันนี้หนูหนูอยู่กับใครอยู่กับพ่อกับแม่ใช่ไหมครับอ่าสักพักนึงมันจะเป็นอดีตนะหนูเชื่อไหมครับตอนนี้หนูอายุเท่าลูกอายุลูกอายุเท่าไหร่ สิบสี่จำได้ไหมครั้งหนึ่งเคยอายุสิบสอง แต่อายุสิบสองเป็นแล้วครับอดีตไปแล้วนั่นแหละครับอีกหน่อย มันจะกลายเป็นอดีตเพราะว่าพ่อแม่อยู่กับเราได้นานไหมลูก ไม่นานดังนั้นเราต้องอะไรต้องโตขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหมครับลูกเสร็จแล้วเราก็ต้องอยู่กับอะไรปัจจุบันปัจจุบันต้องอยู่กับอะไรตัวเราเองและอะไร ภาระนั่นแหละวันนี้ ไปหลังจากที่เราออกจากซุ้มนี้ไปแล้วไปคิดเลยว่าคำว่าภาระคืออะไรนะตัวเราคืออะไรภาระคืออะไรนะแล้วเราถ้าเราตีสองตัวนี้ไม่ออกเราจะกลายเป็นอะไรครับ ทาส ทาสนั่นหมายความว่าอะไรเราจะต้องทำงานตามที่เขาสั่งพอใจหรือไม่พอใจต้อง ทำถูกต้อง ดังนั้นแล้ว อาชีพที่ผู้การนำเสนอวันนี้คืออาชีพอะไรเจ้านายตัวเอง จะเป็นอาชีพเจ้านายตัวเองได้ต้องอะไร เรียนรู้ เรียนรู้รายได้เป็นไงกำหนดได้ไหม ไม่ได้อีกอาชีพหนึ่งคือ กำหนดได้คืออาชีพอะไร ดังนั้น ต้องกำหนดเป้าหมายให้มันชัดเจนสังเกตลูกศรไหมลูกเห็นไหมฮะลูกศรมันมาทางเดียวกันใช่ไหมครับนี่อันนี้เป็นครับอาชีพเห็นไหมกว้างไหม ถ้าเรากำหนดไม่ได้เป็นไง อาชีพมันจะกว้างเกินไปดังนั้นหลังจากจบฐานนี้แล้วต้องคิดแล้วว่า เราอยู่ม สอง จะขึ้นม สาม ม สี่ ม ห้าจนถึงปตรีเนี่ย จบไปแล้วจะทำอะไรงานอะไรต้องชัดเจนไม่ใช่แต่มัวแต่เล่นเฟซเล่นไลน์ถูกไหมลูก นะ นะเปลี่ยนพฤติกรรมทันทีถ้าไม่เปลี่ยนโอกาสมีน้อยไหมครับโอกาสมีน้อยมากโอเคถ้าอย่างนั้นมาดูตรงนี้ลูกนะ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่อง อาชีพเกษตร ที่เห็นนี่คืออะไรครับต้นอะไรครับ มันสำปะหลังภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร เงียบกิ๊บคัสวะ เออเห็นไหมเพราะว่าอีกประมาณไม่ถึงหนึ่งปีนะฮะยังไงเราต้องเปิดอะไรอาเซียนแล้วเห็นไหมฮะอาเซียน อ่ะอาเซียนแล้วเราพร้อมหรือยัง เราต้องพร้อม ไม่พร้อมเพื่อนบ้านพร้อมยัง พร้อมแล้วนะฮะอันนี้คือเป็นมันสำปะหลังมันสำปะหลังปัจจุบันเนี้ยก็อยู่ที่มันหัวสุดนะครับอยู่ที่ตันละเท่าไหร่ สองพันห้า อ่าสองพันห้าแต่ถามว่า ผลผลิตต่อไร่เท่าไหร่ ประมาณ สามถึงสี่ ตันต่อไร่ และถามว่ารายได้พอพอที่จะจุนเจือกับครอบครัวได้ไหม ไม่พอเราเราช่วยเหลือครอบครัวได้ยังไงประหยัดได้ไหมลูก เออนอกนั้นต้องประหยัดนะโตแล้วนะเราโตทุกวันไม่ใช่เป็นเด็กทุกวันต้องคิดทุกวันเพราะเขาส่งมาอะไรทำอะไร ส่งมาเรียนดังนั้นต้องคิดทุกวันชั่วโมงนี้ต้องไปบอกคุณพ่อแม่ว่าผู้จัดการมันเขาบอกว่าการปลูกมันชั่วโมงนี้ได้แปดถึงสิบตันต่อไร่ โดยต้องอะไรครับ เรียนรู้ใช่ไหมเออต้องเรียนรู้ดังนั้นชั่วโมงนี้ถ้าเราเรียนรู้ได้แปดถึงสิบตันต่อไร่ตันละเท่าไหร่สองพันห้าเท่าไหร่ ประมาณสองหมื่นห้า เราคิดต่อได้ไหมว่าเราจะเพิ่มมูลค่ามันสำเราเนี่ยจาก สองพันห้าร้อย ให้เป็น ห้าพัน ได้ไหม ทำไง ฮะ อุ้ยมันได้แค่สองได้แค่สิบตันเอง ทำยังไง โดยการอะไรครับลูกแปรรูปนี่แปรรูป